อืม ครับผม สงสัยจะยังเปลี่ยนชุดไม่เสร็จนะฮะ
ใครบอก
อ้าวมาเลยเว้ย อะไรครับวันนั้นแซวว่าไปเลี้ยงแมวทิ้งแล้วแต่งมาอีก
อะไร น่ารักแอปเด็กไง
อ่า
เออ ทำไมไม่ชอบกาดไอ้จังเลยอ่ะ
อ้าว ก็กัดขำๆ
อ่า อืม
เดี๋ยวกัดซะเลย
โอเคจะช่วงสุดท้ายแล้วของคอนเสิร์ตนะคะ
ครับผม
ก็เหลืออีกแค่ไม่กี่เพลงก็อยากให้ทุกคนเข้ามาสนุกกัน
อย่ามานั่งตากแอร์นะครับ
ลุก
ลุกช่วยลุกกันหน่อย เราจะได้สนุกไปด้วยกัน
หรือว่ามันเป็นเพราะว่าเขามีโต๊ะแล้วก็มีน้ำมีของกิน
เนาะเนาะ
เพราะเห็นบางคนที่ตอนไบร์ทร้องนี่แบบว่ากำลัง เคี้ยวเค้กกล้วยหอมแบบ สนุกมากแล้วอีกมือนึงถือบีบีกดแบบ
เออ
คราวหลังต้องไม่มีโต๊ะเนาะ จะได้แบบไม่เป็นอุปสรรค
<laughs> เสียใจ
อะไร
เราสนุกคนเดียวอ่ะ
ก็เดี๋ยวเพลงต่อไปไงเพลงต่อไปเราก็จะมาสนุกด้วยกันใช่ไหมคะสัญญาก่อน นะ
เห็นไหมเงียบ
1 2 3
ใช่สิเขาได้ของกินแล้วนี่ ที่หลังบัตร2,000อ่ะ แอบตัดขาเก้าอี้ไว้ นั่งปุ๊บพังไงจะได้ลุก ไม่ต้องให้นั่งสักคนหนึ่ง
ใช่
ดีไหมดีไหม
หรือไม่ทีหลังเอาบัตร 2,000 ไว้ข้างหลังนะ แล้วก็เอาบัตรยืนไว้ข้างหน้า คน 2,000 จะได้รู้เพราะว่าคนข้างหน้าบัง
เออ
อ่ะ คราวหลังบัตร 2,500 เราจะขายเอาไว้หลังสุดเลยนะคะแล้วบัตร1,000ที่อยู่ข้างบน ลงมาข้างล่าง
เป็นแนวคิดดีเนาะ
เนาะ
อืมอืม
คนข้างหน้าบังจะได้รู้เนาะได้แต่ตอนนี้ไม่มีใครบังก็ลุกก็ได้ใช่ไหมคะ ได้เนาะเสียงอ่อยมากเลย ใช่ลุกก็ได้ โอเค
ไม่เป็นไรให้เขาถ่ายรูปสนุกสนุกแล้วกัน
โอเค
นะ
ได้ ก็เดี๋ยวมากันอีกสนุกกันอีก 2-3 เพลง 2 เพลง 3 เพลง
ต้องให้เขาถ่ายรูปไปแล้วลงไอจีโอ้สนุกมาก
ใน Twitter ไง
มันต้อง feedback ออกไปดีๆ
วันนี้นะมันมากเลยไม่เห็นใครมันสักคน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราต้องเขียนอย่างนั้นนะ ต้องเป็น feedback ที่ดีต้องบอกว่าโอ้โหสนุกมากเลย
โดดกันขาแทบพลิก
เออ น่า
โอเคไหม ไม่รู้ไม่เป็นไรลงไปกลับไปพิมพ์อินสตาแกรม
เออใช่ใช่ใช่ โอเคก็เพลงต่อไปนะครับ
เป็นเพลงของพี่ครับ
ครับ ก็ เดี๋ยวจะขึ้นมาสนุกด้วยกันนะครับก็เดี๋ยวช่วงสุดท้ายก็อยากให้ทุกคนสนุกด้วยกันเนาะมา
เพลงนี้นะคะก็อยาก